สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะ เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องคองพารวยเนาะค่ะมื้อนี้แอดก็ได้มา วัดป่าดงนาเพลินเนาะค่ะพี่น้องมาติดตามแนวทางต่องวดของพระอาจารย์เนาะค่ะว่าอาจารย์ได้ฝันต่องวดไปหรือจังใดเนาะค่ะไปรับชมรับฟังจากอาจารย์เลยเนาะค่ะแต่ว่าทางวัดดงนาเพลินนี่เลขก็เข้าหลายสำนักเนาะค่ะของปู่ไผ่เนาะค่ะของญา อามอนของย่าสมอนของปู่อินดำเนาะค่ะพี่น้องก็เป็นที่น่าสนใจติดตามไว้เด้อค่ะทางช่องคองพารวยเนาะค่ะก็ขอ ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องคองพารวยเนาะค่ะไปรับชมรับฟังจากพระอาจารย์เลยค่ะว่านิมิตฝัน ได้แนวทางฝากพี่น้องตัวใดเนาะค่ะไปรับชมรับฟังพร้อมกันเลยค่ะนมัสการค่ะ
อ้าวสาธุสาธุ
จ้า มาตามต่องวดเนาะค่ะอาจารย์
ต่องวดค่ะอาจารย์ว่า
เออตามตัวงวดเนาะเออ
จ้า
เลขกับเขาอยู่
เลขก็
หลายอยู่เนาะอาจารย์เนาะค่ะ
เลขก็เข้าอยู่เออแต่ว่าเลขผู้มันเพิ่นได้ซื้อเพิ่นได้ซื้อกับ กับอันหกกับเก้ามันตัวเดียวกันเพิ่นก็เว้าอยู่ดีเนาะ
ค่ะเพิ่น
จ้า
มื้อท้ายคลิปเพิ่นก็ทั้งเว้าทั้งหัวอยู่
ค่ะ
เพิ่นก็ว่าให้ตรงหลายพระคุณเจ้าสิมีหม่องอยู่เพิ่นว่า
<laughs>
อันไหนตรงหลายเลขผู้มันก็ได้ เออ
ผู้ถือกับสิหลายอยู่เนาะค่ะอาจารย์เนาะ
บาดนี้ แม่นผู้ถือก็ผู้ถือก็สิหลายอยู่
เมื่อนั้นเพราะว่า เลขปู่ไผ่กับเขาเนาะค่ะเลขยาสม่อนกับเขาอยู่
แม น ก็ ว่านซุ่ม YouTube ว่าน แอดมิน YouTube เฮานี่ล่ะเอาเบอร์โทรใส่นำแหน่
ค่ะ
ค่ะ
บัดหาผู้ผู้เพิ่นโชคดีเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เออเพิ่นอยากเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำซื้อตู้อภิธรรมเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เออมาหลายๆช่องกันเบิ่งหลายๆช่องก็สิเห็นนี่แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
เออมาหลายๆช่องก็เบิ่งหลายๆช่องก็สิเห็นว่า โอ้เบอร์โทรวัดอาจารย์นะเพิ่นตัวนี้เขาเจ้าสิโทรมาถาม
ค่ะ
ผู้เพิ่นอยากเฮ็ดบุญนำเฮาแนว ว่านี่ล่ะสิเก็บเงินซื้อตู้อภิธรรมสวดอภิธรรม
ค่ะ
เออแต่ว่าก็ มันก็เป็นชุดใหญ่กันซื้อก็ต้องซื้อชุดใหญ่รถก็สิหลายบาทเติบอยู่
เอาชุดใหญ่เลยให้ครบทุกอย่างเลยแม่นบ่ค่ะอาจารย์
ให้ครบทุกอย่างเลยเออ แต่ว่าว่าสิได้งวดนี้ล่ะจ้าจังไดพ่อมึงก่อนนะ
อ๋อได้อยู่หรอกค่ะอาจารย์
อืม แม่นบ่
จ้า
เออสาธุสาธุให้ได้ใส่วัดใส่ว่านี่
ค่ะ
เอาซื้อมาบ่ได้เอาไปใช้ดอกบ่ได้ซิกไปแล้วก็บ่ได้เอาไปเอามาเป็นมูลวัดมรดกวัด เออให้ญาติให้โยมเฮาเอาไปใช้แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
เออเอิ้นแต่ญาติโยมทำบุญเท่านี้พระบ่ได้เฮ็ดอิหยังเด้
ค่ะ
โอ้จังอันลงมาเรียกภูมิน่ะนั่นความฝันเฮาโอ้หลุดเนาะนึงหั่นเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าเมื่อคืนนี่ก็ฝันอีกอยู่ดิเมื่อคืนนี่
ฝัน
ฝันต่องวด
เออ
ฝันต่องวดเลยบ่ค่ะ
เลยบ่ค่ะอาจารย์
โอ้ย
อาจารย์
ฝันต่องวดนี่ เมื่อคืนนี่
อืม
แต่ว่า เว้าสู่กันฟังเนาะเอา
ค่ะ
จ้า
บ่อันอันนี้เว้าเรื่องความฝันสู่กันฟังให้ตีเบิ่งเด้อ
อาจารย์ ค่ะ
ค่ะ
เออฝันว่ากัน ม่วนนี่ วันนี้ผู้หญิงมาสองคนนะผู้หญิงมาสองคน มาสองคนมาสองคนอุ้มเล็กน้อยผู้ชายมาให้ว่าซั่น
ค่ะ
ห้วยวันหนึ่งหันเอาผู้หญิงมาให้ พากันมาตัวแล้วสิมาตัวอีกบ่เดี๋ยวนี้
<laughs>
วันหนึ่งหันก็มาตัวอาตมาแล้ววันนี้สิมาตัวอีกบ่เดี๋ยวนี้ว่าซั่นน่ะผมว่า
ค่ะ
ว่าอัน บ่แม่นปู่ตีบ่แม่นปู่ตีบ่ถือซื่อๆบอกว่าซั่นว่าเอาเล็กน้อยผู้ชายมาให้งวดนี้
ค่ะ
เออเอาไว้ให้แหน่เด้อพระอาจารย์ให้เลี้ยงไว้ให้แหน่ว่าซั่นเพิ่นบอก เลี้ยงไว้ให้พวกกันฉันพวกหนูแหน่ว่าซั่น เออผมก็เลยว่าเออก็สิ แต่ว่าเอาไว้เลขมันก็เข้าเรือเนาะว่าเขาเจ้าผู้เอาเล็กน้อยผู้หญิงมาถวายเนาะ
ค่ะเอาไว้เนาะ ค่ะ
เอาไว้เอาไว้เอาไว้เลขกับเขาอีหลีนี่ล่ะเนาะรับผู้หญิงไว้เนาะ
เขา จ้ะ
ค่ะ
บัดมื้อคืนก็ได้รับผู้ชายอยู่เด้มื้อคืนนี่
ผู้ชายสิตีเป็นหยังบัดค่ะอาจารย์
เออเล็กน้อยก็สิเป็น
ชาย
มีเล็กหน่อยก็เป็นหนึ่ง
หนึ่งนั่นแหล้ ว
ผู้ชายก็เป็นห้า
ผู้ชายเป็นห้า
หนึ่ง สี่หนึ่งห้าหนึ่งอันนี้ก็ห้าห้าหก ห้าสี่เท่านี้บ่
ค่ะก็สิประมาณนั้นเนาะ
มันก็มีเท่านี้ดีล่ะผมว่าสิคิดผมก็คิดคิดเบิ่งไว้ดิสิเอาเป็นตัวใดดีเนาะว่าซั่นน่ะผมว่า
สี่ห้า
เออ
ให้
ไม่งั้นก็ห้าหนึ่งถ้าเด็กน้อย
ผู้หญิงมาสองคนเนาะก็สิบ่เอาสี่อยู่บ่ <laughs> เออ
ค่ะ จ้ะ
เนาะแตกแซวแซวมาสวดๆมาเอาไปถวายอาจารย์โลดเฮาเลี้ยงบ่ไหวดอกว่าซั่น้
โอ
เออมันไปถวายเพิ่นเลี้ยงโลดไว้มีแต่หมาก็เต็มวัดนึงเอาหมามาปล่อยว่าซั่น <laughs> หมาก็แมวเต็มวัดนึงว่าซั่นดอก
<laughs> ค่ะ
คนอย่ามาปล่อยดูหลายแม่ล่ะว่าซั่นดอก
<laughs>
เออแต่ว่าก็ได้รับรับเล็กน้อยไว้เขาอยู่ดิ
ค่ะ
มันบ่ได้รับนี่รับอีหลีคืนนี้
รับไหวอยู่บ่
รับเอาไว้แม่นบ่ค่ะ
รับไหวนี่ดีบ่ค่ะอาจารย์ดีอยู่เด้อเนาะ
ฮะ เออ ดีเลขเรียกว่าเฮาสิเข้าอีก
เลขสิเข้าอีกเด้อเลข
สิเข้าอีกเด้อเนาะ
จัก
สิอยู่อีกเด้อเนาะ
เลขสิอยู่อีกจักสิแม่นจุดใดเท่านั้นล่ะ
ค่ะ
ฟังเบิ่งฟังแล้วพิจารณาเบิ่งเด้องวดหนึ่งหันรับเล็กน้อยผู้หญิงไว้เลขก็เข้าเนาะ
จ้ะ
บัดนี้ รับเล็กน้อยผู้ชายไว้บัดนี้
ฝันต่องวดเมื่อคืนเนาะค่ะอาจารย์
ฝันฝันต่องวดเมื่อคืนนี่
โอ้ฝันว่ารับเด็กน้อยผู้ชายไว้
เออเลขวัดก็เข้าจักว่าสิเข้าของไผเท่านั้นล่ะ
ค่ะ
อันนั้นผู้ใดเบิ่งแล้วก็ตีความฝันผมเอาเนาะ
ค่ะ
เออบัดนี้มาทางเลขผู้
ผู้ใดตีเก่งกะ
เออ
คอมเมนต์ใต้คลิปเลยเด้อค่ะเด้อ
แม่นแม่นไว้ตีเก่งกับคอมมันคอมเมนต์ใต้คลิปโลด
<laughs> ค่ะ ค่ะ
มามามาเอามาเว้าเรื่องเลขชุดชุดหนึ่งหั่นเนาะ เลขชุดที่ แม่ไร่เอามาเอาเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
โอ้ขอบบุญขอบคุณแม่ไร่เนาะเพิ่นก็ได้นำเพิ่นหลายอย่างอยู่ดีเนาะ
ค่ะ
เพิ่นก็ดีดีแม่ไร่ก็ได้เพิ่นก็หานั่นหานี่มาให้เฮาก็ขอบบุญขอบคุณเพิ่นเป็นอย่างสูงเลย
ค่ะ
กับปู่ฤาษีนินดำเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ทำให้วัดเฮามี
มี
อัน ความฮือฮาขึ้นหลายเติบ <laughs> หลายอีหลีนี่ล่ะเออ
ค่ะ
จากเงียบๆเนาะค่ะ
ค่ะ
อืมจากเงียบๆเออ
อัน
แม่ไล่สิมาวันไหนอีกค่ะปู่
วันที่ยี่สิบ
โอ้วันที่ยี่สิบ
โอ้บอกเออ
อ๋อ
ค่ะ
กะ
ให้อาจารย์แจ้งข่าวได้ค่ะ
เออกะสั่งไปทาง YouTube บอกไปทาง YouTube เฮาเด้อ อันแม่ไล่เพิ่นสิมาวัดป่าดงนะเพิ่นวันที่ยี่สิบ
ค่ะ
เออเพิ่นเพิ่นสิมาวัด
อื่นมาฮื้อนี่ต้นเนาะ
หนองหนองบวมเราธาตุแก้วเนรมิตนะกะ
อืม ค่ะ
วงเล็บดงนะเพิ่นเออแม่ไล่เพิ่นสิมาวันที่ยี่สิบ เออให้ สู่ผู้สู่คนเนาล่ะผู้ใดอยากอยากได้ของดับของดีเนาะให้มาเนาะ อยากได้เลขอยากได้แนวทาง
ค่ะ
อยากได้เลขอยากได้แนวทางก็ให้มา สำหรับ ที่เพิ่นเอาผ่านมาแล้วเนาะเป็น เป็นของ เป็นของปูไผ่บ่เออ หลานผม มานี่เป็น เป็น นี่เหรอ เป็น ของปูไผ่เนาะของปูไผ่ที่ลงแม่ไร่กะ
ค่ะ
ค่ะ
โอ้เนาะเขาให้เพิ่นเนาะ
ค่ะ เข้าอยู่
สองหกสองเก้าป่ะ
ค่ะ
เออ
งวดที่แล้วกับเขาแม่นติค่ะอาจารย์
ครับ งวดที่แล้วเขา
ค่ะ
ของปูไผ่
ของปูไผ่เขางวดที่แล้ว
ค่ะ
ของปูไผ่กับเขา
เขามาสามงวดแล้วเนาะตั้งแต่ปูไผ่ลงเนาะค่ะ
เอามาสามงวด
สามงวดแล้ว
ครับ มา
งวดติดแล้ว
ลงมาบาดมายาสมอนเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ยาสมอนก็มาสองเก้าอีกด้วย
<laughs> ยาสมอนก็ซองเก้า
เออ สองเก้ามายาสมอนก็สองเก้า บาดนี้มายาม่อนยาม่อนเจตูเพิ่นมาเขียนไว้
ค่ะ
มาเขียนอีก
เพิ่นมาขอน้ำยาสมอนเพิ่นมาอยากขอน้ำยาม่อน
อามอน
เออเพิ่นมาขอน้ำยาม่อนเพิ่นได้เพิ่นก็มาเขียนไว้ก็เจ็ด เจ็ดห้าเก้าอย่าเป็นหนึ่งกันมัน
เนาะเจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกัน
เออ เออ
เจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกันเนาะ
โอ้
ทำไมเพิ่นสิได้สามตัว
ค่ะ ก็เกือบสามตัวแตกเนาะอาจารย์
เหยียบสามตัวแตกเออ
ค่ะ
วันนี้ก็ เป็นต้นตะเคียนเนาะเป็นต้นตะเคียน
ค่ะ
ผู้เรียนก็เห็นเลขตัวเดียวกับผมอยู่ดิผมมันบ่เอาทั้งพี่ซื่อๆผมมาผมมามีของของของแม่
ค่ะ
ไล่แล้วผมมีของยาสมอนยาปูไผ่แล้วผมเลยบ่บ่เขียนลงนะ
บ่ได้เขียนลงติค่ะก็เอาแต่ตัวเก่าเนาะค่ะเนาะที่เขียนนั่นไปแล้ว
เออบ่ได้ เออบ่มันมีแต่ตัวเก่าหลายก็เลยบ่เขียนลงหกสองกับเก้าสอง
ค่ะ
ก็เลยบ่เขียนลงอันนี้ก็เข้าให้เพิ่นเนาะ
ค่ะ
เข้าให้ผู้เรียนถ้าว่าบ่ขอบุญขอบคุณเด้อได้ยินข่าวว่าเพิ่นมาเพิ่นสิเฮ็ดต้นเงินต้นปัจจัยมาหาแหม
อืมก็สิเฮ็ดต้นเงินมาอีกแม่น
ค่ะ
เฮ็ดต้นเงินมาอยู่
บ่ค่ะ
ค่ะ
นั่นเห็นบ่จักหน่อยก็ได้ละตัวตัวแบบสวดอภิธรรม
คันให้ เออ เออบานให้ YouTube ให้ YouTube เพิ่นเฮานั่นเอา
ค่ะ
ค่ะ
ให้ YouTube เฮา ติดต่อเพิ่นออกว่าเพิ่นสิมามื้อใด
ค่ะ
เออเพิ่นสิมามื้อใดบาดนี้ เลขสร้างเนาะ
ค่ะ
โอ้ยเก้าสองนี่คือเก่า
โอ้ยเลขสร้างนี่ บอกอีหลีก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี นะคะลืมอีหลีค่ะลืมทายทำนะคะทายไว้ให้พร้อมแล้วค่ะลืมเอาลงค่ะ
เออ เออเลขสร้างอยู่ข้างสร้างเนาะ
งวดนี้ล่ะค่ะบ่พลาดแน่นอนค่ะ
อยู่ข้างสร้างเนาะ
ค่ะ
อยู่ข้างสร้างเก้าสองอยู่ข้างสร้าง อืมอยู่ข้างสร้างเก้าสองพระเพิ่นก็โชคดีหลายสององค์อยู่ดิ
ค่ะ
ทายหอดลอตเตอรี่ไว้พร้อมที่
เออ
ใช่ฮอด
อัน
โอ
ลอตเตอรี่ไว้
อาจารย์เพิ่นซื้อไว้เนาะค่ะเนาะก็ลืมค่ะงวดนี้ล่ะ
้ เออ เออ
<laughs> งวดนี้ล่ะ
วันนี้ก็ ก็เน้นเน้นไปทางความฝันเบิ่งเนาะเออ
ค่ะเน้น
ค่ะ
เอาเขียนไว้แล้วบ่
ความฝัน
เขียนไว้แล้วค่ะ
ค่ะอาจารย์สิเน้นตัวใดนี่
อาจารย์สิเน้นตัวใดค่ะที่ลูกเขียนนี่
อืม
หรือว่าก็ยังบ่มั่นใจให้คำนวณ
ลูกเขียนตามไอ้นี่นะ
ผู้ชายก็เป็นห้า
ที่ว่ามามาผู้ใส่
ผู้ชายเป็นห้า
ค่ะ
เออ เน้น
เอามาให้
เน้นก็เน้นหาสี่พี่แล้วเน้นสี่ห้าเน้นสี่ห้าเออ
หาซี่ซี่หาพี่แม่นบ่ค่ะ ผู้เดียวบ่ค่ะ
เน้น เน้นสี่ห้ากับหนึ่งห้า
เน้นสี่ห้ากับหนึ่งห้าเนาะ
อันมาผู้เดียวแต่ว่าผู้เดียวผู้เดียวแต่ว่าผู้หญิงมาสองคนอุ้มมานะ
ค่ะ
ผู้หญิงมาสองคน
เออ แม่น
ผู้หญิงสองคน
มันก็สี่
สี่สี่ห้า
<laughs>
สี่หนึ่งห้าก็ได้เด้เนาะ
เอ อคิดเบิ่งเอาเอาพิจารณาเบิ่งเอา
กันนั่นละก็อยู่ในตัวเดียวกันหมด
เออ
อ่าก็อยู่ในตัวเดียวกัน
นี่ล่ะ
เทิงเทิงฟังเทิงพิจาร
นี่แหละ
เนาะ
พิจารณาเบิ่งเนาะ
จ้ะ
เออ
โอ้ย
ก็ความฝันเนาะค่ะเนาะ
ก็ว่าบ่คันสิบ่ก็บ่ว่าบ่บ่บ่ได้ว่าท่านได้ว่าสิเว้าดิ
ค่ะก็เว้าต่องวดโลดล่ะค่ะ
ว่า
ต้องงวดแล้วล่ะ
มื้อนี้
อาจารย์
เนาะค่ะ อาจารย์เพิ่นให้ต้องงวดมาแล้วแหม
เพิ่นมาเพิ่นมาจังสิเว้าผู้นี้แม่ไล่มาหลังแม่ไล่จังสิเว้าเด้อ
ค่ะ
เออมันขึ้นนี่ฝันเอา
ต่องวดเนาะค่ะ
ผู้ผู้ว่ายากู้คือฝันไว้แถว <laughs> ยากู้คือฝันไว้แถวซั่นเนาะมันฝันว่าซั่นเนาะ
ค่ะ
เออ เพิ่นสิไปตัดไม้
อ๋อ
เออสิไปตัดไม้บ่หยังดอก แต่ว่าก็เป็นบุญเป็นกุศล
ค่ะ
มีเสียงรบกวนแน่เด้อค่ะต้องขอโทษขออภัยนะคะ
วัดว่า อารามของเฮา เออ
อาจารย์ล่องเครื่องตัด
อืม
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของทาง พระอาจารย์วัดดงนาเพลินเนาะค่ะก็ได้นิมิตต่องวดเนาะค่ะพี่น้องแอดก็ได้มาติดตามแนวทางเนาะค่ะพี่น้องฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเพื่อมีโชคมีชัยกับทางอาจารย์วัดดงนาเพลินเนาะค่ะ ทางวัดดงนาเพลินก็เลขกับเขาหลายสำนักเนาะค่ะก็ของปู่อินดำของปู่ไผ่เนาะค่ะของย่าอามอนของย่าสมอนเนาะค่ะพี่น้องก็เขาหลายสำนักอยู่นะคะก็เป็นที่น่าสนใจเนาะค่ะก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านแอดก็เป็นผู้นำเสนอเนาะค่ะ เอฟ ซี ท่านใดอยากร่วมทำบุญกับทางวัด ดงนาเพลินเนาะค่ะก็ติดต่อโทรไปหาพระอาจารย์ได้เด้อค่ะแอดก็เป็นสะพานบุญและหาแนวทางฝากพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะ เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องคองพารวยเนาะค่ะก็ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ทางช่องคองพารวยเนาะค่ะแอดก็สิหาคลิปเด็ดเด็ดดีๆมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ